เป็นคนใหม่แล้วเนี่ยก็เหมือนพวกเรานี่แต่ก่อน ถ้าเกิดมันละไม่ได้มันเป็นเหมือนกับคนหนึ่ง คนมีความโลภมีความโกรธมีความหลงอยู่ แต่ถ้าเราละความโลภความโกรธความหลงได้แล้วมันก็เหมือนเป็นคนใหม่เพราะจิตใจมันเปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว มันละความหลงไหลนั้นออกไปหมดแล้วก็มีแต่ความรู้มัน ความรู้ก็เหมือนกับบุคคลที่มีความฉลาดรู้จักถูกจักผิด รู้จักอะไรทำให้เกิดทุกข์อะไรทำให้เกิดสุขเขารู้หมดเนี่ยเขาก็เรียก และเข้าใจได้ น่าจะมีความสบาย จึงว่าเป็นมงคล อันที่เราคิดมงคลกันนี่ก็เพราะเราหลงกันขึ้นบ้านใหม่ก็ดีพระสวดเก้าองค์ อะไรก็มีแต่เก้าแต่เก้าทั้งนั้นเก้าองค์ หมอโหรพราหมณ์มัน หลอกเราทำไงเราก็หลอกไปมัน ถ้าบ้านหลังไหนมันจะมันเป็นมงคลวัดก็ดีสืบชะตาวัดสืบชะตาบ้านนะ ถ้าเจ้าของบ้านมันไม่ดีแล้วมันจะไปสวดที่ไหนล่ะพระ สวดสัก100 องค์มันจะเป็นมงคลไหมผัวเมียก็ผิดกันลูกก็ไม่ดีผิดกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ เนี่ยพระจะสวดแค่ไหนมันจะเป็นมงคลไหม วัดก็เหมือนกันถ้าพระเณรไม่ดีเลยจะสวดสืบชะตาวัดวัดมันดีอยู่แล้วนะมันคนที่ไม่ดีมันก็ต้องมาศึกษาเรื่องคนนะ ก็สืบชะตาหนึ่งในวัดมันเป็นป่าไม้เป็นต้นไม้เป็นพื้นที่เป็นศาลาโบสถ์วิหารไม่เถียงใครเนี่ย เคยเห็นโบสถ์วิหารไปเถียงพระไหม เคยเห็นพุทธรูปตั้งอยู่ใน ไม่เถียงพระเณรไหม ว่าให้เอากูมาตั้งไว้ที่นี่อย่างไงอย่างนั้นนี่มีไหมพุทธรูป นั่นแหละหลวงปู่ตื้อเพิ่นยังเทศว่าต้องทำใจให้เหมือนพระเจ้าทองก็เหมือนพุทธรูป ร้อนท่านก็ไม่เดือดร้อนหนาวท่านก็ไม่เดือดร้อนจุดธูป อบจมูกท่านก็ไม่จามไม่ไอเหมือนกับ พุทธรูป นั้นเราจะทำยังไงทำจิตใจให้เหมือนพุทธรูปทอง เนี่ยเป็นอย่างนี้ผู้ที่ท่านพ้นทุกข์แล้วท่านนั้นท่านได้พวกเรานี่ยังไม่ได้เราก็จะศึกษา ให้ใจเรามีสติปัญญารู้ เพื่อจะได้เข้าใจในตามภาษิตที่ได้คิดเบื้องต้นไว้ว่า พุทธสโลกธรรมมิหิกิตังยสนกัมปติอโศกังวิลสังเคมัง เอตมังคลุตมังจิตใจของบุคคลใดโลกธรรมแปดสัมผัสไม่ได้ บุคคลนั้นจึงจะไม่เศร้าโศกจึงอยู่เกษมสารมีความสุขสบายไม่รู้จะสบายแค่ไหน เหตุฉะนั้นการมารยายธรรม เรื่องการที่พวกเราจะฝึกฝนอบรมตนเองให้รู้เท่ารู้ทัน กับโลกธรรมแปดมาแต่ต้นจนอวสานนี้ น่าขอยุติไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้